สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับนะครับสู่ Channel Easy Team Life วันนี้เราอยู่กันในเกม Order of the Chaos Guardian นะครับ วันนี้นะครับมีตู้ใหม่เพิ่มเข้ามานะครับ 2 ตัวละครนะครับ วันที่เปิดเซิร์ฟ 5 เนี่ย วันนี้เข้าวันที่ 3 ซึ่งผมเล่นมานะครับ แล้วก็ยังเก็บเพชรได้อีกนิดนึงนะครับ แต่ว่าไอตัวตู้ใหม่เนี่ย เราใช้เพชรเปิดไม่ได้ เราต้องทำกิจกรรมเอาหรือไม่ก็เติมมานะครับ ตรงนี้นะครับเราเข้ามาดูตรงนี้แล้วกันเนาะ ในส่วนของคนที่ไม่เติมสามารถทำกิจกรรมได้นะครับ แต่ว่าก็ต้องยอมรับนิดนึงว่ามันจะช้ากว่าคนที่เติมเนาะแต่ว่าเขาก็ยังมีโอกาสให้เราได้เก็บตัวละครนี้นะครับ ซึ่งผมขอเรียกว่าเป็นตู้สองผัวเมียแล้วกัน อันนี้ตัวผัวมันนะฮะ อันนี้ตัวเมียนะ โอเคนะ ผัวเมียเนี่ยเก่งมาก ตอนที่ผมเล่นเซิร์ฟก่อนหน้านี้นะครับ ผมได้ตัวผัวมาค่อนข้างจะเก่งนะครับ แต่ตัวเมียเนี่ยผมไม่ได้ เดี๋ยวเซิร์ฟนี้ผมเล่นเซิร์ฟ5นะ ไม่รู้ว่าจะได้หรือเปล่านะครับ แล้วก็ในส่วนของตัวกิจกรรมเนี่ยครับที่เขาให้มาเนี่ยมันเป็นอีเวนต์คือมีเวลาให้ 14 วันนะครับ ก็จะมีให้ทำตรงนี้เนาะเข้ามาดูได้ด้านบนก็จะมีแถบนี้นะครับ มันซ่อนไว้ตรงนี้ด้วยนะ ทางนี้จะเป็นเข้าไป summon ที่มันจะได้ตัวนี้เข้ามานะครับ เป็นลู่ทางนะครับหนทาง แล้วก็ตรงนี้ถ้าเกิดว่าเติมก็จะได้ฝั่งนี้ ถ้าไม่เติมจะได้ฝั่งนี้นะครับ ก็คือตรงนี้ถ้าได้ 1 ตัว ถ้าสุ่มได้ 1 ตัวก็มาเก็บ ตัวสุ่มของไอ้ตัวเนี้ยได้อีก 5 ใบไปลุ้นอีกรอบหนึ่งนะครับ แล้วอันนี้ก็นี่เป็นนี่ พออัปเกรดอะไรขึ้นไปก็เข้ามาเก็บตรงนี้ อย่าลืมเข้ามาเก็บตรงนี้ด้วยนะครับ ในส่วนของตัวผู้หญิงเนี่ยตัวเมียเขาก็จะไม่เหมือนกันนะครับ จะไม่เหมือนกัน จะต่างกันนะครับ ก็เข้ามาดู ในส่วนของกิจกรรมก็คือ เรา เอา ตัวผู้ชายเนี่ย เราเอากุญแจนะครับ มาเปิดตรงนี้ นี่นะครับ กุญแจมันก็จะสุ่มได้ มันก็จะมีปุ่มให้สุ่มถ้าเรามีกุญแจนะครับ แล้วก็กุญแจเนี่ยเอามาจาก ตรงนี้ครับ ตรงนี้เขาให้ทำเขาเรียกว่าให้อ่าน story เนาะเราก็กดอ่านไปครับ กด skip ไปปุ๊บ กด skip ไป กิจกรรมไม่ยากไม่ยากครับ ก็แค่เข้ามาเล่นทุกวันแค่นั้นเองนะครับ skip ไป อันสุดท้ายนี่ก็สู้นิดหน่อยไม่ยากครับ มันไม่มีตัวให้ก็คือให้สู้ให้ได้ลองใช้ไอ้ตัวเนี้ยฮะตัวนี้นะ คือตัวผัว คือมันฮิวเก่งฮิวกว้างตัวผัวมันเนี่ยครับ เรียบร้อย ก็เข้ามาตีให้ชนะ <laughs> ไม่ได้ทำอะไรมันไม่ใช่ตัวของเราเลยนะ จบนะครับ เรียบร้อยละวันนี้สำหรับของวันนี้นะครับ ก็หมดไปละวันที่2เขาจะเปิดตรงนี้แล้วก็นี่8 วันนะครับแล้วก็จะไล่เปิดไปเรื่อยๆเนาะ เราก็คอยมาทำตรงนี้แล้วกันนะครับ ตรงนี้เสร็จแล้วพอเราทำตรงนี้เสร็จอะมาอ่านมาทำตรงนี้เสร็จก็จะได้กุญแจมานะครับ ตรงนี้ เนาะเข้ามารับกุญแจครับ2 ดอก เดี๋ยวพอทำภารกิจเสร็จเดี๋ยวเราไป HappyGachaDay กันครับเฉพาะ ตู้นี้เลย โอเคอันอื่นก็จึงทำไม่ได้ต้องรอพรุ่งนี้นะครับแล้วก็รอ5วันนะครับตอนนี้เขาบอก เราก็เอากุญแจมาครับมาเปิดตรงนี้ ก่อนเปิดนะครับเขาให้เราเลือกของที่เราอยากได้แต่วันแรกเนี่ยเราเลือกได้แค่ตั๋วสุ่มของตัวละครนี้นะครับซึ่งไอตั๋วสุ่มเนี่ยมันจะเป็นสีแดงแล้วก็มีออร่าทองแต่ตัวของตัวเมียจะมีสีม่วงออร่าทองนะครับ โอเคเราก็ save เลยเพราะมีอันเดียวนะครับในส่วนของวันที่2เนี่ย ยังไม่ได้วันที่2เดี๋ยวค่อยไปอันนี้แล้วกันนะครับ วันนี้นะครับแล้วเราก็มาสุ่ม เนาะสุ่มเปิด ตรงนี้กดรัวๆไปเลยก็ได้ผมว่ามันก็ไม่ค่อยต่างหรอกเพราะเราเลือกอะไรไม่ได้ครับแค่มาแรนดอม จะได้แค่ไหนผมก็อยู่ที่ ดวงแหละนะ โอเคเปิดได้หมดละนะได้มาอีก10ใบเนี่ย นะฮะก็ไอตรงที่เราเลือกไว้เมื่อกี้นะครับก็ได้เรียบร้อยแล้วส่วนวันที่2อ่ะเข้ามาดูได้ครับ นี่วันที่2เราก็เลือกอะไรไม่ได้แล้วครับมันก็มาตรงนี้5กิน5ถ้าผ่านไปรอบที่3แล้วมันถึงจะได้ครั้งนี้ก็เอาเพชรเลยครับ แล้วก็ยังมีอีกนะฮะก็แรนดอมไปเรื่อยครับ หมดละนะครับกุญแจหมดละปึ๊บพอตรงนี้เสร็จนะครับเราสามารถเข้ามาตรงนี้ได้นะครับดูนี้ ตรงนี้เป็นจุดแรกของรูนคริสตัลนะครับ ของผู้ชายจะเป็นรูนคริสตัลของผู้หญิงจะเป็นนี่ไอเม็ดนี่ อะไรเซเบลเบลเนี่ยนะครับนะของผู้หญิงจะเป็นแบบนี้ของผู้ชายก่อน ก็รูนคริสตัลมาจากไหนมาจากตรงนี้ครับ
Knowledge is more precious than life.
เข้าไปสู้ครับ มัน ไม่ยากเหมือนเดิมครับ วันแรกนี่นะไม่ยากเราก็เอาตัวที่เขาใส่ครับ
Stay vigilant.
นี่เขาจะบอกไอ้ตัวนี้มันซับได้2ตัวนะถ้าอยู่นี่ ก็ลองใช้ดูครับ ในคลิปนี้เราทำภารกิจกันไปเรื่อยๆแล้วกันเนาะ คือเหมือนแบบภารกิจให้เราได้ลองใช้ไงคล้ายๆกับมัน Epic 7 อ่ะให้ได้ลองใช้แล้วก็
Victory.
เนี่ยดูความเก่งนะครับ
Sweet it is.
โอเคต่อ ไปนะฮะ Easy ก็ผ่านละนะครับก็
Knowledge is more precious than life.
เป็นระดับที่2เข้ามาปุ๊บมันก็จะได้รูนคริสตัลเข้ามานะครับเราอะ แล้วก็วางไปเลยครับ นี่ผมว่าวางตรงไหนมันก็ชนะแหละ
Hunting begins.
เอา จัดไป
Hold your breath.
ยิวโหดครับตัวเนี้ย
Hunting is my thing.
เรียบร้อยครับแบบยากสุด นะครับในแหม่
Knowledge is more
ไป อีกขั้นหนึ่งอ่ะมันเปิดอีกวันหนึ่งนะครับวันที่2วัน นี้มันไม่เปิดนะฮะ
The hunting begins. Stay vigilant.
วางเลยครับ
I don't mind sending you to death.
ลุย เกมนี้เท่าที่ผมเล่นเซิร์ฟ ก่อนหน้านี้นะครับผมเล่นมา14วันก่อนที่เซิร์ฟนี้จะเปิดอ่ะมันแจกเยอะ เราก็ทำกิจกรรมถ้าวันไหนมันตันมันไม่ผ่านด่านแล้วเราก็หยุดนะครับก็ค่อยมาเก็บแต้ม AFK นะครับแล้ว ก็อัพเลเวลไปอีกทีหนึ่ง
I hope they'll have a good time in hell.
แล้วก็เกมนี้ reset ทุก 11 โมง นะครับ
Knowledge is more precious than life.
เวลาไทย แล้วเราก็จะมีไอ้เพชรเนี่ยสามารถ skip ได้นะครับเพื่อที่จะเอาของเนี่ยเราก็เลือกดูว่าจะเอาด่านไหน แต่ถ้ายังไม่ก็นี่ก็ค่อยมาพรุ่งนี้ก็ได้ครับ นี่นะครับ พรุ่งนี้จะเป็นระดับขึ้นไปคือเปลี่ยนตัวนะครับสุดท้ายก็ตัวนี้ ไอ้ตัวนี้ก็ไม่ยากผมก็เล่นจนถึงไอ้ตัวนี้แล้วก็ไม่ยากครับไม่ยาก โอเคผมยังไม่ข้ามแล้วกันนะครับ เราก็มาที่นี่ก็จะได้โบนัสด้วยนะครับ รูนคริสตัล โอเคได้แล้วปึ๊บ แล้วรูนคริสตัลเนี่ย เราเอาไปซื้อที่ผมให้ไปดูเมื่อกี้นะครับแต่ว่าตรงที่ซื้อเนี่ย แล้วแต่เลยตรงนี้นะครับ ว่าจะซื้ออะไรบางคนจะซื้อกุญแจเพื่อที่จะไปเปิดก็ได้นะครับ5ใบ1,000 นะครับแต่ว่า 2,000 เนี่ยได้ใบสุ่ม10ใบนะครับก็ลองดูแล้วกันถ้า 2,000 ก็คือจะต้องคงเป็นพรุ่งนี้ครับแล้วก็ วันนี้ก็คงได้แค่นี้ก่อนนะครับ ผมลองที่ตรงนี้แล้วลอง skip ดิ
Knowledge is more precious than life.
มันไม่พอหรอกยังไงก็ไม่ พออีก 800เนาะยังไงก็ไม่พอ skip ยังไงก็ไม่พอรอพรุ่งนี้ดีกว่า แล้วก็ ในส่วนของตัวผู้ชายก็ไม่มีละมีแค่นี้นะครับตั๋วสุ่มของตัวผู้ชายผมก็ได้มาอยู่ที่12ใบนะครับ เรามาลองดูของผู้หญิงกัน ต่อเลยแล้วกันนะครับในคลิปนี้ก็อาจจะยาวนิดนึง ไป อ่านในเรื่องเหมือนกันนะครับ เรียบร้อย ตัวของผู้หญิงนี่จะเป็นขนนกเดี๋ยวเราไปเก็บขนนกกัน แล้วก็ไป สะสมอัสักไล ตัวสีเม็ดสีฟ้านะฮะของผู้ชายจะเป็นรูนคริสตัล ลุย นี่นะครับแล้วเราก็ได้ขนนกมา เรียบร้อย เหมือนกันตัวนี้ก็สุ่มเหมือนกันครับอันแรกจะเป็นใบสุ่มของตัวผู้หญิง ตัว คือถ้าเปิดหมดเนาะเราก็จะรับอันนี้ได้นะครับอ่ะหมดละของผู้หญิงเท่าที่ผมเล่นนะผมว่าคราวที่แล้วก็เหมือนกันของผู้หญิงเนี่ยมันจะให้น้อยของผู้ชาย จะสำเร็จยากกว่านะครับ ก็จะไม่มีเนี่ยอะไรง่ายๆของผู้หญิงเนี่ย มันจะยากกว่า แต่ว่าอันนี้ 1,200 ของผู้ชายมัน 2,000 เนาะใช้เม็ด แต่ว่ามันก็ ต้องรอพรุ่งนี้นะครับวันนี้ก็คงไม่ได้อะไรแล้วนะครับของผู้หญิง โอเคเราไปในตู้กันเลยกัน ของผู้หญิงของตัวเมียผมมีใบเดียวตัวผัวผมมีอยู่12ใบนะครับดูเรทกัน 4.22% นะครับตัว Epic แต่ว่า มันไม่ได้มีแค่ตัวนี้ตัวเดียวเนี่ย ไอตัวผัวมีตรงนี้ นี่นะครับ เฟอร์ลอดเนี่ยครับ แต่ว่าตัวอื่นก็มีด้วยไง 4.22 นี่มันตัวอื่นด้วยเนาะ ของผู้หญิงดิ ยากกว่านะครับ ตัวละครของผู้หญิงเนี่ยตัวละครของ ฮีโร่เนี่ย 2% เองนอกนั้นจะเป็นพวกเพชรพวกอะไรเงี้ย equipment ชุดป้องกัน rune เลินไข่มังกรเนี่ยฮะ นะ ก็ผู้หญิงยากกว่านะครับ 2% ผมกดผู้หญิงก่อนแล้วกันแต่ว่าเขามีการันตีให้นะ30 ครั้งไม่รู้ว่าภายใน14 วันเนี่ยมันจะได้หรือเปล่านะครับเราจะเก็บพอหรือเปล่า30 ครั้ง ครั้งที่1ครับ 2% ยากมันจะออก ฟ้าเนี่ย ได้เป็นไอเทมเลย <laughs> โอเค สุ่มดิไม่ได้นะฮะใช้เพชรซื้อก็ไม่ได้ตรงนี้ โอเคอันนี้ 4.2 ผมสุ่ม2ใบก่อน แล้วเดี๋ยวค่อยสุ่ม10ทีละใบ
The world holds so many secrets to be discovered.
เขียว คือถ้าได้ตัวผัวไปเนี่ยคือเกมพลิกอะฮะเป็นตัว ฮิวที่ดีมาก
Protect all forests.
โอเคไปแล้วนะครับปุ๊บ10ใบ โอ้ยผมว่าไม่ได้หรอก เอ้ยเฮ้ยเอ้ยมีรุ่น เอ้ย ผม skip เลยนะปุ๊บ เฮ้ย <laughs> โอ้โห ถึงว่ามันจะได้ตัวเดียวก็ช่างนะครับ สายฟรีมันก็จะต้องอดทนหน่อยนะครับก็เอาไปใช้แต่ว่าถ้าเขาเติมเขาอาจจะแบบอัปเกรดได้เพราะมันจะต้องใช้ตัวซ้ำใช่ไหมอันนี้ก็ ต้องทำใจหน่อยนะครับ แต่ว่าแค่ได้ตัวเดียวเราก็ชื่นใจแล้วเนาะสายฟรีนะ เอาละครับสำหรับคลิปนี้ผมถือว่าโอเคนะครับ แต่ถ้าเกิดว่าใครสุ่มได้ตัวผัวหรือว่าตัวเมียเนี่ยคอมเมนต์อวดกันได้นะครับเอามาขิงกันได้เลยนะ โอเคนะครับสำหรับคลิปนี้ก็จบแต่เพียงเท่านี้เลยแล้วกัน ขอบคุณที่รับชมนะ เดี๋ยวไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผม บ๊ายบาย